Hi สวัสดีค่ะ เด็กๆ ก็วันนี้นะคะ ครูมา ก็ให้คำแนะนำเรื่องการเลือกอันดับเนาะ อย่างที่ครูแนะแนวที่โรงเรียนหนูก็ได้บอก แล้วก็ได้ช่วยแนะแนวหนูไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมเนาะ ก็ไม่รู้จะคุยกับครูแนะแนวยังไง ก็ครูก็จะมาให้คำแนะนำเนาะ ก็ ยังไงคะ เลือกจากอันดับที่มาก คือเลือกจากคะแนนที่ค่อนข้างสูงกว่าไว้ 1 แล้วก็เรียงมากไปหาน้อย โดยดูจาก สถิติของปีที่แล้วว่าคะแนนมันอันไหนมากอันไหนน้อย คณะไหน อันดับไหนมาก อันดับไหนน้อยนะคะ แล้วก็แต่ว่ามีคนที่ยังไม่รู้อยู่ดีว่าจะเรียนอะไร แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องเลือกอะไรสักอย่าง ก็ถ้าใครยังไม่มีอะไร อยู่ในหัวนะว่าแบบจะเรียนอะไรดี เรียนที่ไหนดี ก็ครูก็แนะนำว่า เมื่อวานครูลงคลิปเป็น thammasatfrontierschool เนาะครูแนะนำไป คือว่าเป็นการเข้ามหาวิทยาลัยแบบยังไม่สังกัดหลักสูตร ก็คือประโยชน์ของการที่เข้าไป thammasatfrontierschool เนี่ย คือ หนูจะมีเพื่อนที่มีชะตากรรมคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งขึ้นเทอมที่ 4 จะเป็นการแยกไปแต่ละคณะแล้ว ซึ่ง เวลาหนูแยกไปแต่ละคณะแล้ว หนูก็ยังจะมีเพื่อนที่รู้จักกันแบบอย่างเหนียวแน่น ตั้งแต่ 3 เทอมแรก ก็จะทำให้ชีวิตการเรียนในมหาวิทยาลัยของเราแบบ ก็มีความสุขนะ คือมันจะครบ มันจะ fulfill ไปทุกด้าน ยิ่ง thammasat เนาะ อย่างเช่นอะไรคะ พี่ซันแบรี่บอกนะคะ ของแบร์ฮักเนาะ ช่องแบร์ฮักทุกคนรู้จักอยู่แล้ว พี่ซันแบรี่บอกว่า thammasat คือทุกคนแบบ ยิ่งไปอยู่หอใช่ไหมคะ ที่รังสิตเนาะ คือแบบ มัน คือ มากกว่า คือวิชาเรียนเป็นแบบเรื่องรองไปเลยอะ เรื่องสังคมการเรียนรู้ชีวิต จริงอะมันมากกว่านั้นมากนะคะ ก็พี่ก็ ทุกมหาลัยทุกแคมปัสมีดีของเขาหมด นะคะ ก็ลองเลือกดูเนาะ เดี๋ยวพี่คิดได้เดี๋ยวพี่อัดอีกรอบนึง เป็นอีกเรื่องนึง โอเค เจอกันนะคะ